เอากลับมาการเมืองไทยนิดนึงได้เห็นรายชื่อครม.อนุทินแล้วโปรดเกล้าลงมาแล้วนะครับมีคนถามเยอะฮะว่าครม.อนุทินหรือนายกหนูเนี่ยจะอยู่ได้กี่เดือนแต่บางคนบอกอย่าถามเดือนมันนานไปอยู่ได้กี่วันอย่างนี้ดีกว่าแต่ว่าถามท่านพลเอกรังสีนะครับว่าเอ้าในฐานะหัวหน้าพรรคเศรษฐกิจด้วยนะฮะน่าจะมีมุมในทางการเมืองอยู่จะอยู่ได้นานไหมเนี่ยหรือยังไงฮะ
ครับ ครับ ผมมองแบบนี้ ทั้งหมดจากนี้ไปเนี่ยอยู่ที่ผลงานของคุณอนุทิน เป็นตัวตัดสิน นะเพราะว่าคุณอนุทินได้ลิ้มรสแล้วว่า แค่พลาดเรื่องเปิดด่านเนี่ยขนาด ยังไม่ได้ตั้งรัฐมนตรีว่าการเลยแค่เป็นว่าที่ เละตุ้มเป๊ะขนาดไหนทัวร์ลง แล้วถ้าเกิดคุณอนุทินตอนนี้เป็นนายกเต็มตัวมีครม.เต็มตัวถือว่าเหลืออย่างเดียวคือการถวายสัตย์นะ ถ้าคุณพลาดเนี่ย ผมเชื่อว่า คุณอยู่ไม่ถึงสี่เดือน แต่ถ้าคุณสามารถทำอะไรที่ประชาชนเนี่ยนะ เห็นว่าเป็นการกระทำเพื่อประเทศชาติประชาชนแล้ว เข้าท่านะ ผมเชื่อว่าคุณไม่ต้องยุบสภาด้วยสี่เดือน คุณจะได้อยู่ครบเทอมถึงปีเจ็ดสิบ เพราะไอ้ไอ้การที่ถ้าเกิดเขาทำดีเนี่ยแล้วต้องมายุบสภาไอ้สื่อของสี่เดือนเนี่ยผมเชื่อว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระ คุณพัชระ มันอยู่ที่ตัวคุณอนุทินกับตัวคณะรัฐมนตรี นะโดยเฉพาะสภาวะวิกฤตเศรษฐกิจแบบนี้นะคุณอนุทินถ้ามีเรื่องแค่โกงเนี่ยคอร์รัปชันเนี่ยคุณจบแล้ว หรือคุณคุณทำเป็นไปใช้ไม้นวมกับไอ้ฮุนเซนนะไปเจรจาชื่นมื่นจับมือหัวเราะอัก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 นะแล้ววันดีคืนดีไอ้ฮุนเซนมัน ปล่อยโดรนนะหรือยิงจรวดเข้ามานะคนไทยตายนะคุณเจ๊งเลย อันเนี้ยมันเป็นท้าความท้าทายของคุณแล้วนะเพราะว่า ผมเห็นส่วนใหญ่นะคนมี คนได้รับ รับตำแหน่งเนี่ยจะดีใจช่วงที่ ได้ได้ได้ยินว่าได้รับตำแหน่ง แต่พอทำงานแล้วเนี่ยผมเห็นนั่งนั่งอยู่บนกองทุกทุกคน ยิ่งโดยเพราะวันนี้ที่ผมบอกอ่ะประเทศไทยเนี่ยเรามี ปัญหาเรื่องเศรษฐกิจนะปัญหาเรื่อง ความมั่นคงนี่ยังไม่พูดถึงสถานการณ์โลกนะคุณพัชระ รับรองว่าผมเชื่อว่า หน้าแกจะแก่ลงไปเยอะเอาไปดูสองเดือน เพราะงวดนี้
เรื่องผลงาน เรื่องผลงานเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาถามท่านรังสีแต่เอาถามเรื่องโฉมหน้าครม.ก่อนนิดนึงว่าครม.มีมลทินอะไรเงี้ยจะทำให้ไปถูกร้องถอดถอนคุณอนุทินไปเลยแล้วก็จบภายในสองเดือนนี้แรกเลยนี้เลยหรือเปล่าฮะ
ฮะ ก็ก็เป็นไปได้ฮะถ้าเกิดว่า คนที่ตั้งมาเนี่ยแล้วมันผิดไอ้ข้ออะไรนะซื่อสัตย์กับจริยธรรมเป็นที่ประจักษ์ถูกไหมฮะ ก็เราเห็นอยู่แล้วภาพคุณเศรษฐา นะคุณเขาตั้งคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยไปไงร่วงเลยอ่ะ ทีเดียวอ่ะสองเดือนเองอ่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้ถูกไหมถ้าถ้าเกิดมีคนร้องเรียน นะเพราะผมก็ไม่ได้รู้ประวัติทุกคน ใช่ไหม ถ้าเกิดมีคนร้องเรียนแล้วเข้าข่ายคุณพิชิตชื่นบานเนี่ยเสร็จเหมือนกันนะก็ร่วงจากเก้าอี้อาจจะเร็วด้วยเพราะอะไรเพราะว่ามันมีบรรทัดฐานอยู่แล้วคุณพัชระ ถูกป่ะครับ และผมเชื่อว่านักร้องเนี่ยเยอะ
โอเค
ตอนนี้
<chuckles>
ครับ
โอเค อยู่ที่นักร้องแล้วนะฮะ หรืออยู่ อยู่ที่กศาลรัฐธรรมนูญก็ด้วย
ใช่
คราวนี้เอาว่าเรื่องโฉมหน้าครม.แต่ทีนี้กลับไปเรื่องผลงาน เอ่อท่านรังสีคิดว่าผลงานใดที่จะทำให้รุ่ง
ครับ
ผลงานใดที่จะทำให้ร่วงของคุณอนุทิน ด้านเศรษฐกิจหรือว่าด้านไหน
คือหนึ่งเนี่ยวันนี้เนี่ยเรามีปัญหาคือปัญหาหนี้ คำว่าหนี้คือหมายความว่าไงก็คือรายได้น้อยกว่ารายจ่าย วันนี้ข่าวเราออกมาเครดิตบูโรแจ้งมาแล้วโดนยึดบ้านยึดรถฟ้องบัตรเครดิตฟ้องสินเชื่อบุคคลที่ผิดนัดชำระเต็มไปหมด นะครับเพราะนั้นอันนี้มันเป็นสัญญาณอันตรายเพราะนั้นคุณอนุทินจะเอายังไงนะครับว่าจะทำให้ประชาชนเราเนี่ยมีรายได้มากขึ้นมีการจ้างงานมากขึ้นสร้างอาชีพมากขึ้นสร้างงานมากขึ้น นะจะเอายังไงนะเพราะว่าตัวเนี้ยตอนเนี้ยมันต้องกระตุ้นตัว I คุณพัชระ คือ จี ดี พี เนี่ยมันมีอยู่สี่ตัวแต่ตัว I เนี่ยสำคัญสุดคือการลงทุน ถ้าคุณสามารถเอานักลงทุนเข้ามาเพราะวันนี้เงินในประเทศเนี่ยมันขาดสภาพคล่องคุณพัชระ เราต้องมีการลงทุนเมื่อมีการลงทุนมันก็จะเกิดมีการสร้างงานสร้างอาชีพถูกไหมครับ ถ้าคุณทำไม่ได้เนี่ยคุณคิดว่าการโครงการคนละครึ่งเนี่ยจะเป็นยาวิเศษเนี่ยไม่ใช่ ผมท้าเลยรอบนี้ เพราะว่า วันนี้เนี่ยคนไทยในกระเป๋าแห้ง ไอตอนที่คนละครึ่งอ่ะตอนช่วงโควิดเนี่ยเพราะว่าคนไทยวันนั้นยังมีเงินออมแล้วทุกคนก็คิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็ฟื้นแต่จริงๆเนี่ยโควิดผ่านมาแล้วห้าปีหกปีแล้วนะ มันไม่ฟื้นคุณพัชระ วันนี้พวกคนที่ขายของอะไรแม้ทั้งร้านอาหารบรรทัดทองยังเจ๊งที่ออกข่าวกันมานะครับโรงงานปิดตัวนะนักท่องเที่ยวไม่เข้าเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่า ให้คุณแจกคนละครึ่งเนี่ยคนก็จะใช้น้อยรอบนี้ เพราะคนมันไม่มีตังค์เพราะฉะนั้นถ้าคุณไม่สามารถกระตุ้นเศรษฐกิจให้เห็นเป็นหน้าเป็นหลังได้ภายในเดือนสองเดือนนี้เนี่ย ผมเชื่อว่าอยู่ลำบาก นะครับแต่ถ้าคุณสามารถที่จะทำให้เศรษฐกิจหมุนเวียนได้นะ ผมเชื่อว่าคุณอยู่ยาว นะครับ ไอ้เรื่องกัมพูชาเหมือนกันที่ผมบอกอะ ถ้าคุณสามารถที่คุณจะเจรจากับฮุนเซนได้ นะแล้วฮุนเซนสามารถจะถอนทหารเอาไม่ไม่ไม่มีการรบกันแล้วไม่มีม็อบไม่มี ผมเชื่อว่าคุณก็อยู่ยาว แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ฮุนเซนมันยังใช้ไม้เดิมปะทะหรือเนี่ยก่อม็อบอยู่ตีกันอยู่นะแล้วอาจจะขยายลามปามไปหลายๆจุดเนี่ยผมเชื่อว่าคุณอยู่ลำบาก นะและยิ่งถ้ามีข่าวเรื่องคอร์รัปชันนะเพราะผมเชื่อว่าวันนี้เขาจับตามองคุณแน่ นะไอ้กระทรวงต่างๆเนี่ยรัฐมนตรีเนี่ยที่เข้ามาเนี่ยแล้วเกิดมีคอร์รัปชันมีการประมูลจัดซื้อจัดจ้างแบบว่ามีกลิ่นเหม็นๆเนี่ยคุณเสร็จ เพราะคนไทยวันนี้ผมเชื่อว่า เขารับไม่ได้แล้วเขารู้แล้วว่าความที่เขาเดือดร้อนทั่วหน้าเนี่ยคือการคอร์รัปชันเนี่ยเป็นสาเหตุหลักเลยนะคุณพัชระเขารับประเทศนี้ตอน ก็อย่างไอ้ตึกสตงที่มันถล่มเนี่ยคุณดูเลย นี่คือผลงานที่เห็นชัดๆถูกไหมครับ
สองเรื่องนี้จะทำให้คุณอนุทินเสร็จได้ไหม ก็คือเรื่อง เขากระโดงกับเรื่องฮั้วสว เขาบอกว่าภารกิจหนึ่งถ้า พรรคสีน้ำเงินมาเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาก็ต้องยุติสองเรื่องนี้ เรื่องเขากระโดงกับเรื่องฮั้วสว สองเรื่องนี้จะเป็นชนวนที่ทำให้รัฐบาลอายุสั้นหรือมีอันเป็นไปได้ไหมครับ
ผมมองแบบนี้ถ้าคุณอนุทินสามารถที่จะสตาร์ทได้ดีนะ เรื่องพวกนี้ผมเชื่อว่าคนไทยไม่รู้ไม่เห็นเนี่ยได้ระยะหนึ่ง แต่ว่าถ้าเกิดคุณเข้ามาแล้วเดือนสองเดือนคุณไปไม่รอดไอ้สองเรื่องนี้ผมเชื่อว่าเขาเอามาถล่ม ผมมองแบบนี้นะ
ครับ ทำไม ท่านรังสีใช้คำว่า เรื่องเศรษฐกิจเนี่ยผมรอความหวังนายกคนที่สามสิบสาม เอ้า คุณอนุทินเนี่ยคนสามสิบสองนี่ไม่หวังเลยเหรอ
คือแบบนี้ไงฮะ รัฐบาลคุณอนุทินเนี่ยอยู่สั้น นะบอกว่าสี่เดือนจะยุบสภา นะ ผมถามว่าจะมีนักธุรกิจทั้งต่างประเทศหรือในประเทศ ใครจะกล้ามาดิวกับรัฐบาลที่อยู่สี่เดือนคุณพัชระ เอาคุณเป็นคุณคุณพัชระคุณคุณกล้าไหมสมมติว่าคุณเป็นต่างชาติเนี่ย คุณคุณรู้แล้วรัฐบาลชุดนี้จะยุบสภาสี่เดือนคุณกล้ามาตกลงอะไรกับเขาไหม เสียเวลาผมเสียดายค่าเครื่องบินด้วยซ้ำไป เพราะผมรู้อยู่แล้วอะว่า การเมืองเมืองไทยเนี่ยพอเปลี่ยนรัฐบาลมันก็เปลี่ยนนโยบายคุณพัชระ มันถึงทำให้ประเทศเราเนี่ย ศักยภาพการแข่งขันเนี่ย ไปไปมาเราจะตามหลังเวียดนามเพราะความไม่มั่นคงทางด้านการเมือง เป็นหลักนะเพราะการเมืองเป็นผู้กำหนดนโยบายถูกไหมครับ นี่คือเหตุผลของผมไง
โอ้
ซึ่งเหตุผลของผมอะคุณพัชระว่า มัน มันมีเหตุผลนะ เพราะคุณประกาศแล้วว่าคุณจะอยู่สี่เดือนนะแล้วยุบสภา
คือ อืม การมีเทอมระยะสั้นว่าอยู่ สี่ เดือนเท่านั้นเนี่ย บางทีเขาอาจจะมองว่ามันเป็นผลดีแบบหนึ่งกับเรื่องข้อตกลงในทางการเมือง หรืออาจจะมีประโยชน์ในทางการเมืองว่าเดินหน้าต่อไปได้ จะได้ยุบสภาอะไรอย่างงี้ กลับกลายเป็นว่าโอเคมันอาจจะมีมุมดีในด้านนั้น แต่ว่ามุมเสียของมันด้านเศรษฐกิจนี่มันคาดไม่ถึงเลยนะว่าคนเขาใคร ใครเขาอยากจะ อยากจะมาเจรจา
ไม่แล้วแล้วคุณ
อยากจะมาลงทุน
แล้วคุณพัชระรู้ไหมว่าการที่อยู่สี่เดือนบอกว่าอยู่สี่เดือนแล้วจะยุบสภานี่คือ พับลิกสาธารณะรับรู้เท่ากันถูกไหมครับ แล้วถ้าเกิดนะคุณพัชระเชื่อไหม ถ้าแต่ละกระทรวงนะมีการโยกย้ายข้าราชการชุดใหญ่ ความเชื่อมั่นยิ่งลดลงอีกคุณพัชระเชื่อไหมล่ะ เพราะเขาต้องคิดว่า โอ้โหนี่มึงโยกย้ายขนาดนี้มึงเตรียมการเลือกตั้งอย่างเดียวเลยมึงไม่ได้คิดพัฒนาประเทศ ถูกไหมครับ มันมีหลายเรื่องนะคุณพัชระที่มันส่งสัญญาณให้ คนที่เขาจะมาลงทุนแล้วเขามอง เพราะเขาเขาไม่มีใครหรอกที่นักลงทุนที่ระดับพันล้านหมื่นล้านเขาจะเดินมาโดยที่เขาไม่มีข้อมูล แค่เขาบอกว่าให้รัฐบาลนี้อยู่อยู่แค่สี่เดือนเนี่ย คือน้ำหนักในการที่เขาจะเชื่อคุณเนี่ยโอ้โหลดลงไปเกินครึ่งอ่ะ สี่เดือนที่แป๊บเดียวนะคุณพัชระ ถูกไหมครับ นี่คือจุดนี่คือจุดด้อยของรัฐบาลชุดนี้เลยผมบอกให้
ใช่ครับ แล้วตอนนี้ปัญหาเศรษฐกิจเนี่ยสะสมกันมาจนกระทั่งทำให้ณวันนี้เนี่ย ประชาชนนี่ก็แย่แล้ว แล้วคนค้าขายรายย่อยในตลาดเนี่ยก็แย่แล้วไม่ไหวแล้วผมอันนี้ผมสังเกตจากรอบข้างเลยในแม่ค้าตลาดเนี่ยเลิกขายแล้วก็ไปในจุดที่เคยพอเห็นคนกระหยองกระแหยมในการซื้อ
ครับ
ก็ปรากฏว่าไม่มีเลยตอนนี้ปิดกันเกลี้ยงเลยและเนี่ยพวกอุตสาหกรรมเขาก็ทำท่าว่าจะเดี้ยงไปเหมือนกันนี่มันมันมันวิกฤตมากเลยนะท่านท่านรังสี
ก็ที่ผมบอกนะครับผมเคยพูดกับหลายรายการนะว่าเท่าที่ผมตรวจสอบนะ ผมตรวจสอบด้วยตัวผมเพราะผมเป็นคนชอบเดินซื้อของที่ตลาดน้ำตลาดทั่วไป เขาบอกเลยยอดขายก็ตกเนี่ยห้าสิบถึงร้อยเปอร์เซ็นต์คุณพัชระ แล้วก็ร้านเนี่ยอย่างตลาดแถวบ้านผมหายไปครึ่งๆเลยนะแผง ผมก็ถามว่าหายไปไหนหมดเขาก็บอกว่าเขากลับต่างจังหวัด ในซอยบ้านผมเนี่ยย้ายกลับต่างจังหวัด เยอะแยะไปหมดนะครับ เพราะว่าเขาอยู่ไม่ไหวไงเพราะว่าต่างว่ากรุงเทพเนี่ยค่าเดินทางค่าน้ำค่าไฟค่าเช่าบ้านเขาย้ายไปต่างจังหวัดเขาไปอยู่บ้านญาติบ้านพ่อแม่ค่าใช้จ่ายเขาน้อยไงคุณพัชระ วันนี้มันถึงขนาดนั้นแล้วผมบอกให้ แล้วที่ผมรู้มาไง เดือนเนี้ยเราถูกยึดรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยล้านหกหมื่นคันนะคุณพัชระ รถกระบะเนี่ยสองแสน ห้าหมื่นสองพันคันนี่ตัวเลขของเครดิตบูโร เพราะนั้นเนี่ยมันการที่ถูกยึดขนาดนี้เพราะอะไรฮะประชาชนเนี่ยหมดแรงแล้ว เพราะว่ารถกระบะกับรถรถ มอเตอร์ไซค์เนี่ยคุณพัชระจะมันเป็นปัจจัยที่หกของคนยากจนของคนที่อยู่ระดับล่างๆเขายัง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 ยอมทิ้งอ่ะคุณพัชระเข้าใจไหม แล้วผมบอกให้ว่าวิกฤตเศรษฐกิจเราเนี่ยเราดูจากตัวเลขหนี้ทั้งหมด มันอยู่ในช่วงที่ เรียกว่า พร้อมที่จะ ดิ่งเหวแล้วอ่ะ ตอนนี้คุณพัชระ นะครับ เพราะนั้นเนี่ยมันท้าทายความสามารถของคุณอนุทินมาก แล้วคุณคุณ คุณพัชระเข้าใจไหม บ้านเนี่ยนะ ตอนที่มันเริ่มเอียงเนี่ย มันจะมีระยะเวลาใช่ไหมค่อยๆเอียง แต่พอมันได้โมเมนตัมมันน่ะคุณพัชระเข้าใจไหมมันโคมเลยนะ ตอนนี้เศรษฐกิจไทยเนี่ยมันกำลังได้โมเมนตัมนี้แล้วคุณพัชระเข้าใจไหมเพราะว่าแรงซื้อมันหายในตลาด สองเนี่ย การลงการที่ชาวบ้านถูกยึดรถยึดบ้านโดนฟ้องบัตรเครดิตเยอะขนาดนี้เนี่ยมันบ่งบอกแล้วว่าไม่มีแรง แล้วคุณพัชระเข้าใจไหมเงินเนี่ย ธรรมชาติของเงินเนี่ยมันไหลจากที่ต่ำขึ้นที่สูงขึ้นไหลจากคนจนขึ้นคนรวยนะ มันไม่เหมือนน้ำนะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยประชาชนข้างล่างนะหมดแรงซื้อผมถามว่าพวกเจ้าสัวเสร็จไหมเสร็จเลย เพราะกิจการเจ้าสัวไม่มีใครมาใช้บริการ แต่อย่าลืมว่าวันนี้เจ้าสัวก็ติดกับดักหนี้ รัฐบาลก็ติดกับดักหนี้ประชาชนก็ติดกับดักหนี้ แล้วถ้าประชาชนตายนะฮะ เจ้าสัวตาย ประชาชนตายเจ้าสัวตายรัฐบาลก็ตายเพราะอะไรเพราะรัฐบาลได้เงินค่าภาษีมูลค่าเพิ่มภาษีเงินได้ภาษี ธรรมเนียมค่า ทำบริษัททำอะไร ถึงมาบริหารประเทศถูกไหมครับ ไอ้เจ้าสัวเนี่ย ก็จะตายเพราะอะไรประชาชนตายก่อนเพราะประชาชนเป็นเครื่องจักรใหญ่ ของ จี ดี พี พอประชาชนไม่มีแรงซื้อเจ้าสัวก็ขายของไม่ได้ เจ้าสัวขายของไม่ได้รัฐบาลก็เก็บภาษีไม่ได้ทั้งเจ้าสัวทั้งประชาชน ก็ตายหมดทั้งสามอันเพราะองค์ประกอบประเทศนี้มันมีสามอัน
ซึ่ง ซึ่งตอนนี้เจ้าสัวร้องแล้ว เจ้าสัวเริ่มร้องแล้วนะฮะว่ากำลังเงินจากประชาชนเนี่ยขาดเกลี้ยงแล้ว
คุณคุณพัชระ
อืม
ผมมาไปรู้มานะ วันนี้เนี่ยบ้านเนี่ยที่ราคาสี่สิบล้านสามสิบล้านนี้พวก ไอ เอ็น เขาอยู่ คุณพัชระรู้ไหมว่าวันนี้เริ่มขาดส่งแล้ว แล้วก็เริ่มเลี้ยงงวดแล้วเป็น เอส เอ็ม อ่ะคุณพัชระรู้จักลูกหนี้ที่เป็น เอส เอ็ม อ่ะ เคยได้ยินไหมฮะ Special Mention Loan อ่ะก็คือลูกหนี้ที่เฝ้าระวังคือถ้าคุณ คุณผ่อนบ้านผ่อนรถคุณขาดส่งหนึ่งถึงสองเดือนเนี่ยก็ถือว่าเป็นหนี้ที่ต้องเฝ้าระวังแต่ถ้าคุณขาดส่งในที่สามคุณจะเป็น เอ็น พี แอล คือหนี้ที่ไม่ก่อรายได้หรือหนี้เสียซึ่งจะโดนยึดวันนี้เนี่ยบ้านคนสี่สิบ สามสิบล้านเนี่ยเริ่มขาดส่งเริ่มเลี้ยงงวดแล้วส่งงวดหนึ่งขาดส่งสองงวดส่งงวดหนึ่งขาดส่งสองงวด เพื่อไม่ให้ โดนยึดแต่ผมเชื่อว่าถ้าสถานการณ์เศรษฐกิจเป็นนี้ต่อไป ไอ้พวกนี้เสร็จเสร็จเพราะอะไรฮะเพราะประชาชนเสร็จไง ที่ผ่านมาคุณเข้าใจมา เราใช้เนี่ยคือเราใช้เขาเรียกว่า helicopter money ก็คือ ที่รัฐบาลแจกอะเที่ยวคนละครึ่ง แจกเงินหมื่นหนึ่งแจกเงินห้าพันเนี่ย คือเราคิดว่าเราจะไปกระตุ้นประชาชนให้เกิดการบริโภคเพื่อให้เจ้าสัวอยู่ได้ แต่จริงๆแล้วมันใช้กับวันนี้ไม่ได้เพราะว่า วันนี้เนี่ยหนี้มันสะสมมามัน ประชาชนเราอยู่ในหล่มของหนี้แล้ว เราจะฉุดประชาชนได้เนี่ยไม่ใช่ใช้วิธีการแจก helicopter money ไอ้วิธีการแจกอย่างนี้เขาไว้กระตุ้น จี ดี พี ในไตรมาสสุดท้ายเพื่อให้ จี ดี พี มันโตตามที่รัฐบาลคาดการณ์เพื่อที่จะหนีเพดานหนี้สาธารณะหนี้ครัวเรือนแต่งวดนี้ใช้ไม่ได้ เพราะว่าวันนี้เนี่ยการที่ประชาชนติดติดหล่มขนาดนี้เนี่ยคุณต้องดึงเมกะโปรเจกต์เข้ามาสองเมกะโปรเจกต์ใหญ่ๆแล้วเกิดการสร้างงานสร้างอาชีพเกิดการซื้อซื้อของที่มาทำเมกะโปรเจกต์นี้คุณคุณพัชระเข้าใจไหม ไม่ใช่วิธีแจกเงินจบแล้วการกระตุ้นบริโภคนี่ไม่ไม่มีทางใช้ได้ คุณต้องใช้ตัว ไอ ขึ้นมาถ้าถ้าตัว ไอ คุณมาเนี่ยมีการสร้างงานสร้างอาชีพนะเงินมันรันมาเมื่อไหร่เนี่ยประชาชนเริ่มฟื้นมีแรงจับจ่ายมีเงิน ที่มาใช้จ่ายมีเงินมาเสียมาจ่ายหนี้ เจ้าสัวก็จะมีรายได้นั่นแหละมันจะฟื้นเพราะฉะนั้นผมจะบอกให้ว่าที่เคยคิดกันว่าไอ้พวกเจ้าสัวจะเป็นตัวจักรใหญ่ในการฟื้นเศรษฐกิจคิดผิด แต่งานนี้ผมบอกให้คุณอนุทินน่ะตัดสินใจถูกอยู่อันหนึ่งคืออะไรคุณรู้ไหมคุณพัชระ
คืออะไรครับ
เลือกคุณเอกนิตินิติธนภาสมาเป็นรัฐมนตรีคลังผมบอกให้ เหตุผลคืออะไรคุณรู้ป่ะ คนนะไทยกำลังเข้าใจผิดว่าไอ้รัฐมนตรีคลังเนี่ยต้องมาจากนายแบงค์จริงๆแล้วไม่ใช่ นายแบงค์อ่ะมันเป็นได้เต็มที่คือผู้ว่าแบงค์ชาติผมบอกให้ เพราะว่าแบงค์ชาติจะมีหน้าที่คือดูแลธนาคารไทยพาณิชย์ แล้วก็ควบคุมเสถียรภาพค่าเงินแต่ไอ้รัฐมนตรีคลังเนี่ยจะต้องเป็นคนหาเงินเก่ง ซึ่งมันคนมันควรจะเป็นคนที่โตมาจากสามกรมจัดเก็บรายได้ของกระทรวงการคลัง คือกรมสรรพากรกรมศุลกากร กรม สรรพสามิต ซึ่งคุณใช้คุณเอกนิติเนี่ยผมยังบอกเออแสดงว่าคุณอนุทินเนี่ยเล่นการเมืองมาอ่านขาดเรื่องนี้ คุณต้องหาคนที่หาเงินเก่งๆเพราะคลังเนี่ยมันมีหน้าที่ในการจัดทำงบประมาณ เพราะนั้นมันต้องหารายได้เข้ามาเพื่อที่จะทำงบประมาณไม่ให้ขาดดุล ถ้าคุณไม่เอานายแบงก์อะนายแบงก์ไม่รู้เรื่องหรอกเพราะนายแบงก์เนี่ยมันเป็นคนกำหนดให้คนกู้แล้วกินดอกเบี้ย คุณเข้าใจไหมฮะแล้วก็ดูการปฏิวัติค่าเงินว่าเงินบาทจะแข็งยังไงอ่อนยังไง คือพวกนายแบงก์ทั้งหมดในประเทศนี้นะคุณเป็นได้แค่ผู้ว่าแบงก์ชาติผมบอกให้ แต่รัฐมนตรีคลังเนี่ยต้องเป็นคนที่หาเงินเข้าประเทศเก่งมาก
ถ้าดรเอกนิติถูกทางแล้วก็ในส่วนของฝ่าย marketing หาเงินในประเทศต่างประเทศอย่างคุณศุภจี เอ่อเป็นว่าการพาณิชย์อะไรอย่างนี้ก็น่าจะพอจะมีความหวังได้อยู่มั้งนะฮะ <chuckles>
ไม่ฮะแต่วันนี้มันเป็นอย่างนี้เงินในประเทศเราแห้งหมดแล้วคุณ
อ่า
พัชระเข้าใจไหม วันนี้คุณต้องเอาเงินจากนอกเข้ามาอย่างเดียว เหมือนกับคุณพัชระทำธุรกิจอ่ะเงินในบริษัทคุณขาดสภาพคล่อง คุณต้องไปหาเงินมาเติมคือหาผู้ร่วมทุนคนใหม่หรือคุณจะกู้อันใหม่มาแต่การกู้เนี่ยคุณต้องมั่นใจว่าเมื่อคุณกู้มาแล้วเนี่ยคุณจะต้องสร้างผลประโยชน์กับสร้างรายได้กับบริษัทไม่ใช่กู้มาจ่ายเงินเดือนพนักงานเพื่อเลี้ยงเพื่อเลี้ยงค่ายอยู่ มันมีแค่นี้คุณพัชระวันนี้เนี่ยคือเราต้องได้คนที่มีความรู้ความสามารถในการที่จะ
ครับ
สามารถที่จะทำให้ ต่างชาติเขามั่นใจ เขาศรัทธาแล้วเขามาลงทุน แล้วผมบอกไงคุณต้องหาแมกโกรเจกต์เพื่อเสริมเสริมศักยภาพประเทศ คุณพัชระเข้าใจไหมวันนี้ที่โรงงานทั้งหมด ย้ายฐานการผลิตเนี่ย เพราะหนึ่งเนี่ยประเทศคุณศักยภาพสู้ประเทศที่เขาย้ายไปไม่ได้ สองเนี่ยนโยบายต่างประเทศคุณผิด เขาถึงย้ายคุณเข้าใจไหม เพราะสามเนี่ยศักยภาพในการแข่งขันของประเทศคุณเนี่ย หรือศักยภาพที่ประเทศคุณจะดึงให้เขามาลงทุนเนี่ย คุณต่ำ นี่แหละคือปัญหาใหญ่ผมบอกให้
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ย มันเหมือนเป็นทุกขลาภอ่ะของ คุณอนุทินอ่ะรอบเนี้ย คือมันเป็นลาภที่คุณได้เป็นนายกแต่มันจะเป็นทุกข์ถ้าคุณแก้ไม่คุณแก้เศรษฐกิจไม่ได้
ครับ อ้าว ก็อยู่กันด้วยความหวังต่อไปนะครับ
ครับผมก็กำลังช่วยคุณอนุทินนะเพราะว่ายังไงเราก็ต้องให้คุณอนุทินบริหารประเทศ แต่ที่ผมบอกไงว่า ถ้าคุณอนุทินเนี่ยสองเดือนไปแล้วคุณดูแล้วไม่มีแวว ผมเชื่อประชาชนจะเรียกร้องนายกคนที่สามสิบสามคุณคอยดู เพราะวันนี้เนี่ยมันเข้า พูดง่ายๆเราเป็น ตอนปีสี่สิบน่ะเราเป็นโควิด สิบเก้า คุณพัชระ แต่วิกฤตปีหกเก้าเนี่ย เราเป็นมะเร็งขั้นสุดท้าย
อืม
ไม่เหมือนกันนะโควิด สิบเก้า
อา
เนี่ยตายจริงแต่ว่า เดี๋ยวก็ฟื้นเดี๋ยวมันก็หายแต่มะเร็งเนี่ยคุณเป็นแล้วคุณไม่มีทางหาย แต่อันนี้คุณจะทำยังไงที่คุณจะ
ครับ
ตัดเนื้อร้ายนี้ออกทำให้เรารอด เพราะวันนี้มัน
อืม
ไอ้ปีสี่สิบเนี่ยเขาเรียกต้มยำกุ้ง แต่ปีหกเก้าเนี่ยเขาเรียกต้มยำกบ
คือเมื่อถึงจุดเดือดแล้วก็ตายเลย
ปีปีสี่สิบเนี่ยแบงค์ไปก่อน ปีหกเก้าเนี่ยแบงค์ไปหลังสุดแต่ไปแล้วไปรับ
อืม ครับ
ผมจะบอกให้นี่คือความแตกต่าง ซึ่งผมไม่อยากให้เกิด
อือฮึ
ผมก็ภาวนาเพราะว่า
ครับ
ผมกับคุณพัชระยังไงเราก็ไม่มีเงินที่จะหนีไปอยู่ประเทศอื่น เราก็ต้องสู้ตายกันอยู่ที่เนี่ยเพราะฉะนั้นถ้าประเทศนี้ลำบาก ผมกับคุณก็ลำบากเหมือนกัน ปฏิเสธไม่ได้
ครับ
ผมเนี่ยเป็นข้าราชการบำนาญนะผมยิ่งเสียวเลย เพราะว่ายังไงถ้ามันมีปัญหาหนักๆเนี่ยผมเชื่อเขาตัดไอ้พวกเงินบำนาญก่อนเพราะพวกมึงเป็นพวกที่แก่แล้วไม่มีประโยชน์ เขาต้องให้เงินเดือนกับข้าราชการที่ทำงานอยู่จริงไหมคุณพัชระ ผมทำใจไว้แล้วผมบอกจริง
<chuckles> เออ ครับ
อย่าคิดว่าเกิดไม่ได้นะผมบอกก่อน
<chuckles> ใช่ ๆ อะไรก็เกิดขึ้นได้นะครับ อย่าคิดว่าความเลวร้ายที่สุดเนี่ยอย่าคิดว่าตอนนี้เลวร้ายที่สุดแล้วนะ
ใช่อย่างพวกผมเนี่ย อย่างผมเนี่ยพวกผมเนี่ยเขาเรียกว่า ผมเป็นเครื่องผมเป็นจักรที่มันไร้ค่าแล้วในเครื่องจักร เพราะผมเป็นคนที่อยู่นอกระบบแรงงานแล้ว เพราะนั้น พวกมึงรับไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนแล้วกันให้คนทำงานเขาก่อนซึ่งผมก็ต้องทำใจถึงเวลานั้น
อา ครับ อ้าว ถ้าอย่างงั้นก็ต้องสู้ในนามของพรรคเศรษฐกิจด้วย จะได้มีความหวังหนึ่งของสังคมขึ้นมา
ก็แบบนี้ครับผมเนี่ยวันนี้ผมคิดตามนะคุณพัชระแล้วผมก็คิดวิธีแก้นะไม่ใช่ผมดีแต่พูดแต่จะสำเร็จไม่สำเร็จก็เดี๋ยวว่ากันแต่ว่า ผมมาคิดแล้วว่า ถ้ามันเลวร้ายสุดเนี่ยประเทศเราจะอยู่จุดไหน แล้วเราจะฟื้นตัวยังไง แต่ที่ผมบอกอ่ะคุณต้องฟื้นประชาชนก่อน ถ้าประชาชนไม่ฟื้น
ขอฟังคร่าว ๆ หน่อยสิครับ ขอฟังคร่าว ๆ หน่อยสิครับ
คือเมกะโปรเจกต์เนี่ยผมเตรียมไว้แล้วนะครับแล้วก็วิธีการทั้งหมดนะครับเบ็ดเสร็จเลยเนี่ยผมเตรียมไว้แล้ว แต่ที่ผมบอกสิ่งที่ผม ขาดตอนนี้คืออำนาจตัดสินใจถ้าคุณจะคิดให้ดียังไงถ้าคุณไม่มีอำนาจตัดสินใจก็ ฝันลมๆแรงๆนะแต่ผม ถามว่าไอ้พลเอกรังสีมึงทำเป็นพูดอย่างนู้นพูดนี่มึงมีอะไรในหัวผมมีหมดแล้วคุณพัชระให้ถึงเวลาก่อนแล้วผมจะเอารายละเอียดมาบอกทั้งหมดแล้วผมเชื่อว่าประชาชนตัดสินใจง่ายว่าไอ้ทหารคนนี้มึงรู้เรื่องเศรษฐกิจหรือมึงมั่วแล้วสิ่งที่มึงพูดเนี่ยแก้ได้จริงไม่จริงรับรองว่าเห็นภาพชัดเจน
ครับ โอกาสหน้าหวังว่าจะได้ขยายความเรื่องนี้
ครับ
ต่อไปนะครับ